Floppa มันน่ากู
มึงแพ้ขนแมวไอ้เหี้ย
ไม่จริงข้าไม่เคยแพ้ถ้าข้าแพ้ข้าตายไปนานแล้วจงระวัง
หุบปาก
จงระวัง Floppa มันน่า
พอครับเจ๊ผมชอบแคบิบ้าว่ะ
ไม่ใช่เกมผีใช่ไหม น่าจะคล้ายๆพวกเกม furry แหละมั้งไม่รู้นะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เดาไปมั่วเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเฮ้ย โอ้ my god ไอเกมที่นี่แม่งโคตรเก่งเอ่อไอหน้าปกพวกนี้มันมันจะหน้าปกที่ตัวเกมทำไว้ให้ไอพวกเนี้ยมันคือเพื่อนผมเว้ยเออใช่มันคือเพื่อนเพื่อนผมใช่เนี่ยมันผมมีเพื่อนที่แต่งตัวแบบนี้แล้วก็แบบนี้แล้วก็แบบนี้แบบนี้อันนี้คุณปาล์มนะฮะขึ้นจอ อันนี้คือใครเนี่ยอันนี้เพื่อนผมใช่ไหมเซ็กซี่เหลือเกินเอ่ออ๋อเดี๋ยว อ่ะผมคิดว่ามันเป็นเกมไอแบบไอเกมแบบนั้น Worker นี้เดี๋ยวแป๊บนะมันคือเกมเล่นคนเดียว ว้าว อ้าวเฮียไปแล้วแล้วเล่นยังไงครับโอ้โห
Welcome to Floppa Corporation.
Welcome to Floppa Corporation Latest Base นี่ เป็น
Let's get to work.
ทำงานกันดีกว่าเดี๋ยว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 บอกก่อนว่าเกมนั้นเล่นยังไง เอาผ้ามาประตู Clean Floppa เช็ดจ้ะอ๋อนี่ไงให้อาหารอ๋อคือยังไงคือเราต้องดูแลฟอไอ้ Floppa นะใช่ไหมอืมเช็ดลูก เช็ดลูก โอ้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 โห กินอย่างนี้เลยเหรอลูกลูกจะไม่หัดเดินกินเลยลูก hygiene คือความไอ ผู้อาบน้ำปะต้องเช็ดพี่ปลาปะเพิ่มปะเอาไงเพิ่มเพิ่มเล่นไหมลูกเล่นไหมลูกนี่พี่มีของเล่นด้วยพี่มีไหมพรมได้ปะลูกได้ปะ ได้มาได้มาได้มาไอสัตว์ไม่แกล้งมั่งมั่งแดกกูไอ้เหี้ยตัวโคตรใหญ่
Worker, make sure that Bingus still have access to his toys.
อย่าลืมนะให้บังเกอร์ให้มีของเล่นกับเขาบังกัดตัวไหนวะบังกัดไหน
Bingus has escaped.
บังกัดหนีไปแล้ว เอาบังกัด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 เออบังกัด เฮียอะไรบังกัดบังกัดเออโอ้โหไอ้เฮียแม่งด่านโคตรแบบบังกัดออกจากหัวพี่ลูกบังกัดบังกัดลูกหยุดขยับขยับหยุด What the hell ตอนนี้ไฟฟ้าดับโอ้โหไอ้เฮียมัน
Sure.
ฟาร์ไอเฟดดี้เดี๋ยวนี้ว่า เฮียทำไงเนี่ย Floppa ลูก Floppa โอ้โหเรียบร้อยเลยมึงไฟจับแล้วมึง ตายแน่กูเออ อ่าโดนแมวหลอก <laughs> กูตายชื่อแน่คือมีหลายตัวมากมึงไอ้นี้กูพอรู้อยู่ว่ามันตัวอะไรไอ้แมวที่มันใส่ไอ้เน็กไทปะแบบนะไม่มีใครบอกผมว่าเล่นยังไงผมจะเล่นยังไงให้มันถูกต้องวะต้องไม่บอกกูสิว่าเออมันเล่นยังไงมันคล้ายๆไอ้ฟานาบอะแต่ ไอ้ฟานาบยังไงอะ คือมันก็มีตัวละครหลายตัวให้เราต้องเลือกนะโอเค Start Ship ฮะลูก
Perfect, you're here. Let's start your shift right
แกมาแล้ว อ๋อคือไอ้บิงกัสมันเรียกว่าอะไรวะ บิงกัสมันอยู่นี่โอเค เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ เลี้ยงดูนะฮะทั้งสองตัวเช็ดตัวปะลูก อันนี้ food disappear อ๋ออันนี้อันนี้เครื่องไออาหาร โอเค โอเคลูก แล้วก็เดี๋ยว ต้องเอาของให้น้อง ใช่ปะเอ่ออันนี้ห้องอะไรนี่ อ๋ออันนี้ไฟฟ้า
Please find a new one to
อ๋อจะมีเสียงคือถ้าเกิดมีเสียงเมี้ยวแบบว่าน้องเขาเล่นใช่ไหมเย่ เอาใส่ไปได้ปะเอามาได้เดี๋ยวขอเช็ดตัวน้องนี่หน่อย เอา กูจะอาบให้มึงมึงจะแดกจะแดกจะอะไรกูตบแม่งเลยไอ้เหี้ยแม่ใหญ่ก็จะเปล่ามึง ตายก็จบ ยังไง
It appears that Bingus' bag is missing.
มา ลูก ใจเย็นลูกใจเย็นลูกเอออย่ารีบร้อนลูกนะก็ตอนนี้ก็มี
Please find a new one for him.
ให้ Floppa กับน้องบิงกัสเล่นของเล่นต่อเวลาอย่าขาดสายตาแล้วก็ ไอ้หม้อแปลงก็ดับเร็วจังเลยนะฮะนี่กูจ่ายค่าไฟใครเนี่ยแม่งแดกเร็วเร็ว เฮ้ย วางดีดิเดี๋ยวปืนลั่นหรอกไม่มันจะยิงโดนไอ้เคี้ยนู่นนะไม่รู้มันคือก้อนอะไรเหมือนกัน
Sokka's store is open. You now have the ability to trade with him.
ซ็อกก้า รีโมทเปิด โอ้โหเต็มเลยมึง เฮียไอ้เนี่ยปัญหาตอนนี้คือไอ้สีฟ้าฟ้าเนี่ยไอ้ก้อนกลมๆที่น้องมันเล่นอยู่มันจะจะหมดละแล้วกูจะไปหาเพิ่มจากไหน นี่ปะ ชิบหายแล้ว กูหาไอ้ก้อนกลมๆไม่เจอกูหาผ้าไหมไม่เจอมันมันหมดแล้ววะ Floppa ลูก Floppa เมียจะบอกพี่ไหมลูกว่าพี่จะไปเอาผ้ามาจากไหน ไอ้ก้อนกลมๆให้น้องบิงกัดกัดเล่นเล่น
Will have access to his toys.
ไม่มันหมดไอ้เหี้ยมันหมด
Bingus
มามา no shit fuck it
continue.
bitch ไม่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  กูบอกให้นะ เอาน้องมานี่ มึงไอสัตว์มึงเข้าไปข้างในเลยมันดึกมากเลยไม่ทำคนเดียวไป
Activate the
กูไม่ตลกกับมึง
sure.
เยิน the playful cat ขนมใช่ไหมอ๋อได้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  sleeping pill no no มึงกับกูดิวว่าทำอะไร ชิบหายแล้วลูกปล่อยมาอีกสิลูก
Bingus has escaped.
ยิงกัดนี่แล้ว นี่เลยมึง กลับไปไอ้ท่อนู่น เข้าไป Sleeping Pill Hand for ป้าเขาต้องการนอนได้เหรอ ได้เหรอ จริงๆเราก็ไม่ต้องให้น้องเล่นไอ้ นั่นได้ต่อเวลานะ มิลลี่ตื่นแล้ว เอาหล่อนเขากลับไปนอน มิลลี่ไหน
มิลลี่ไหนมึง
มิลลี่ตัวเหี้ยวะ มิลลี่มิลมิลมิลลี่ มิลลี่ไม่หลับ เออ Good night มิลลี่
This one is
you room โอ้โห มันต้องเขียนตรงด้วย ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งแมวกูจะมาหมดทั้งขนมแล้ว นอนต่อไปลูก นอนต่อไปลูก
ฟอปี้ ฟอปี้อยู่นี่นะ
อยู่ไหน มึงอยู่ไหน ไอ้เหี้ย
ฟอป้ากูอยู่ไหน
โอ้โหโคพ่อคนแม่มึงไงอยู่นี่ไอ้เหี้ยแม่ โอ้ยเอ้ย เรียบร้อยแล้ว กูตาย กูตาย มาเล่นอีกแล้ว มาเล่นแล้วมึง มึงไปเล่นของมึงอะมึงไปเล่นลูกนู่นน่ะ คือไอ้คิดเนี่ยมันจะ trade ของใช่ไหม ซึ่งกูต้องหาของมา trade ให้แบบเร็วด่วนๆ ผมสามารถได้เยอะๆป่ะ แม่งทุกงาน คือมันเหมือน Five Nights Freddy ท่านผู้ชม แต่ว่ามัน ลำบากที่ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะกว่านี้อีกอะเออ มิลลี่ตื่นอีกแล้ว โอ้ย กูตายแน่ครั้งนี้ โอ้พ่อมึงอ่ะ เรียบร้อยครับ มันร้องแล้ว กูตายครับ บอกลาโลก กูตายแน่ มึงร้องแล้ว เรียบร้อย ตาย ตาย ตัวเหี้ยเนี่ย โอ๊ย กลับไปจุดที่มึงเกิดเลย ไอ้ก้อนไม้ครับ ที่มีโอ้มึงจะมาบังหาพ่อมึงอะโอ๊ย มึงได้นะ ไม่ได้นะ มึงบอกแบบนี้ไม่ได้ มึงบล็อกแบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยว มึงบล็อกไม่ได้ เรียบร้อย The Door Blocker โอ้โห ชื่อมึง กูเกลียดมึง